เพื่อเป็นการให้โอวาทและให้กำลังใจแก่น้องๆผู้ตตรนะครับ หลังจากนั้นนะครับทุกท่านที่ให้เป็นผู้มีเกียรติกล่าวให้โอวาทเสร็จแล้วนะครับ จะมีเวลา 11 นาฬิกาโดยประมาณนะครับ ก็จะเข้าสู่กระบวนการ CBTX นำทีมโดย
ตำบลยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาตินะครับ ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นความสำคัญอย่างยิ่งนะครับ ที่เราจะพยายามที่จะให้นำ บุคคลนะครับที่ ใช้เกี่ยวข้องกับยาเสพติดเนี่ยนะครับ ที่ได้
นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะเป็นช่วงของอาชีพบำบัดนะครับ ซึ่งจะเป็นวิทยากร
นะครับ ได้นำมาเข้าสู่การ อบรมนะครับ การบำบัดนะครับ แล้วก็ได้คืนกลับสู่นะครับ มาเป็นกำลังสำคัญที่เมืองพัทยาเองเนี่ยมีนโยบายมากมายนะครับ ที่ทาง ฝ่ายปกครองทางฝ่ายเจ้าที่ตำรวจนะครับ ซึ่งได้ให้ความสำคัญมาเป็นกำลังใจ นะครับ ให้กับพวกเราทุกคนเนี่ยที่วันนี้ที่มาอยู่ตรงนี้นะครับกันนะครับ ที่จะ ได้เรียนรู้นะครับต่างๆ ไปด้วยกันในการที่จะ ประพฤติปฏิบัติ
สร้างโครงการนี้ขึ้นมาแล้วก็มีเป้าประสงค์ที่จะคืน ผู้เสพครับผู้ใช้นะครับ
ช่วยดูแลพวกเราชาวพัทยานะครับ โดยเฉพาะท่านนายกได้เห็นความสำคัญในเรื่องนี้นะครับทั้งท้องที่ท้องถิ่นทุกท่านนะครับ
วันนี้ในนามของเมืองพัทยาเองก็มีความตั้งใจและก็ ยินดีสนับสนุนภารกิจของทางท่านผู้
ของสังคมต่อไปนะครับ ขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่อยู่ในที่นี้ครับ ขอกราบขอบพระคุณมากครับ
ครับก็ขอ
เราทำสำเร็จแน่นอน พวกเรามีจิตใจที่มุ่งมั่นนะครับ พอเราทำสำเร็จแล้วเราเลิกใช้ยา เราถือว่าอย่างที่ท่านผอ.โรงพยาบาลท่านพูดนะครับ พวกเราเป็นแค่ผู้ใช้ยังไม่ใช่ผู้เสพผู้ติดนะครับเรา
ชุมสายนะครับท่านประธานชุมชนชุมสาย นางสาวพรพัฒน์สอนโกมลนิติพันธ์นะครับ กล่าว นิดนะครับ อย่าหัวเราะนะ